ผู้อำนวยการท่านก่อนชอบบอกว่าขอบคุณที่พระเจ้าเลือกใช้คนเล็กๆอย่างพี่ก้อยคือชื่อพี่ก้อยผบ.ทัศนีนะคะหยกคิดว่าถ้าพี่ก้อยเป็นคนเล็กๆหยกยิ่งเล็กกว่าแบบ <laughs> ก็แปลกใจนิดนึงที่ได้รับการทับทามแปลกใจแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆที่สำหรับเรากนกบรรณสารเป็นสำนักพิมพ์ที่เป็นสำนักพิมพ์คุณภาพสูงมากอะในประเทศนี้เนาะโดยเฉพาะยิ่งหนังสือคริสเตียนถ้ามีโลโก้กนกบรรณสารหยกรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่เชื่อถือได้อะในแง่ของหลักศาสนศาสตร์ก็เลยรู้สึกว่าอู้น่าตื่นเต้นมากที่ได้รับการทับทาม ตอนที่เริ่มต้นรับใช้ที่คริสตจักรร่มเย็นนะคะก็รับใช้ในคริสตจักรด้วยแล้วก็ตอนนั้นเริ่มมีแอป YouVersion เข้ามาในประเทศไทยแต่ว่ายังไม่มีภาษาไทย interface ยังเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็เลยรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนไทยเนอะเราไม่มีสตังค์ถวายดังนั้นก็เลยคิดว่าโอเคงั้น volunteer แล้วกันเข้าไปแปล ก็ไม่รู้เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเหมือนเราเป็นคนไทยคนแรกที่เราคลิกเข้าไปเพื่อที่จะเป็น volunteer นี้ที่จะแปลเข้ามาพอรู้ว่าเราชอบงานแปลจริงๆจังๆก็เลยอยากจะลองแปลหนังสือแต่อธิษฐานอยู่นานมากค่ะว่า อยากลองเป็นคนแปลหนังสือแล้วก็เราก็ไม่ได้รู้จักใครในแวดวงเลย นะคะพระเจ้าก็ค่อยๆเปิดประตูให้อะค่ะได้เริ่มจากการเป็นล่าม ในห้องสัมมนาเล็กๆอันนึงก่อนที่ต่างประเทศหลังจากแปลงานนั้นก็ค่อยๆเริ่มมีงานอื่นๆเข้ามารับแปลเหมือนคู่มือที่ใช้ของอัลฟาประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนหลังพี่เลี้ยงอะค่ะอาจารย์สุทธิดาเวสวูดก็เป็นนักแปลของกนกบรรณสารด้วยแล้วอาจารย์ก็มีหนังสือจากคริสตจักรของอาจารย์ที่สิงคโปร์เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยของอาจารย์เอมันชานอาจารย์ก็มาเรียกว่าให้ไปช่วยแปลให้ไปช่วย edit อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นโอกาสที่ค่อยๆได้เริ่มทำงานหนังสือแปลแบบเป็นเล่มจริงๆมากขึ้นเรามองว่าอะไรที่เป็นการรับใช้แล้วเราพอจะทำได้ เราอยากทำหมดเลย <laughs> เข้ามาวันแรกก็คือวันที่มาตรวจ proof เล่มที่เราแปลหรือ edit ไปก็ได้มีโอกาสขึ้นไปที่ห้อง editor จำได้ว่าแบบตื่นเต้นมากเลยที่เหมือนกับแบบได้เข้ามาในสำนักพิมพ์จริงๆสำนักพิมพ์คริสเตียนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นความฝันอย่างนึงเนาะของคนอ่านหนังสือพออ่านมากๆอยากจะเขียน หยกเองเพิ่งเข้ามาในกนกเนาะหยกก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าหนังสือทุกเล่มไม่ได้มาจากการตัดสินใจของคนคนเดียว นะคะก็คือเราจะมีกรรมการที่เราเรียกกันว่าคณะกรรมการพิจารณาวรรณกรรมทุกๆปีน่าจะทำ1ครั้งนะคะก็คือพิจารณาหนังสือที่มีอยู่ในท้องตลาดในเวลานั้นทั้งหนังสือภาษาไทยหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วดูว่าเล่มไหนที่น่าจะเหมาะกับปีถัดไปอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยหยกก็จะพยายาม balance กันก็คือหมายความว่ามีหนังสือด้านศาสนศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกันอาจจะต้องมีหนังสือเกี่ยวกับในเรื่องของคำพยานชีวิต นะคะหรือว่ามีหนังสือที่เป็นการดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยเพราะว่าถ้าศาสนศาสตร์อย่างเดียวผู้อ่านส่วนหนึ่งอาจจะแบบมีเฉพาะนักศึกษาพระคัมภีร์ศิษยาภิบาลอาจารย์ถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นคริสเตียนที่เป็นฆราวาสเขาอยากได้หนังสือที่เหมือน apply เป็นการดำเนินชีวิตนะคะแต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีหนังสือศาสนศาสตร์บางจุดที่อยู่ตรงกลางๆ คือสามารถที่จะแบบใช้ค้นคว้าก็ได้คนที่เป็นฆราวาสอ่านก็ยังพอเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นการตลาดของเรามันไม่ใช่เป็นการตลาดเพื่อแสวงหากำไรอยู่แล้วกนกบรรณสารไม่ใช่องค์กรแสวงหากำไรอะค่ะ เป็นองค์กรที่เราอยากจะผลิตวรรณกรรมคริสเตียนเพื่อที่จะเสริมสร้าง ดังนั้นถ้ามองในเชิงการตลาดเราไม่ได้มองว่า หนังสืออะไรจะขายดีที่สุดแต่ว่าเราจะเลือกหนังสือที่คิดว่า เล่มนี้ ในแวดวงวรรณกรรมมันยังมีอยู่ไม่พอหรือว่า มันอาจจะเป็นจุดที่น่าจะตอบสนองต่อการแสวงหาพระเจ้าในยุคนี้อย่างนั้นมากกว่าค่ะ ตอนที่เราทำโพลสำรวจเลยนะตอนที่ไปคอนเกรสเนี่ย มีคนมาตอบโพลประมาณ100กว่าคน180กว่าคนเกือบครึ่งหนึ่ง ตอบว่ายังอยากได้หนังสือเล่ม แม้ว่าเราเองเราก็คิดนะคะว่าอีบุ๊กต้องมีไหมต้องมีกนกมีอีบุ๊กให้ดาวน์โหลด ที่หนังสือที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วเรามีอีบุ๊กให้ดาวน์โหลดเรารู้ว่าโลกมันต้องพัฒนาไปมันต้องไปข้างหน้าเราเองก็คิดถึงการทำอีบุ๊กแต่ว่าหนังสือหลายเล่มที่อ่านแล้วต้องคิดไตร่ตรองใคร่ครวญอ่านในอีบุ๊กไม่ได้ นะคะก็ มีคนบอกว่าการจับหนังสือการได้กลิ่นการพลิกหน้ากระดาษ ทุกอย่างช่วยให้สมองของเราจดจำได้ช่วยให้เราโฟกัสสิ่งที่เราอ่านอยู่ถ้าเราอ่านในอีบุ๊กพออ่านอ่านอยู่ไลน์ก็เด้งมาอ่านอ่านอยู่ Facebook ก็เข้าอ่านอ่านอยู่ก็มีอะไรต่อมีอะไรแทรกเข้ามาการโฟกัสมันไม่ได้จริงๆ ในใจเนี่ยอยากจะให้มีผู้อ่านที่เด็กๆมากขึ้นตอนนี้เท่าที่ดูนะคะหยกคิดว่าหนังสือเด็กที่ขาดจริงๆไม่ใช่เด็กเล็ก หนังสือเด็กที่ขาดจริงๆคือช่วงมัธยมโดยเฉพาะม.ต้น ถ้าเราพูดว่าหนังสือเด็กม.ต้นที่เป็นคริสเตียนให้อ่านอะไรดี แทบจะนึกไม่ออก มันน้อยมากมันน้อยมากๆก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราอยากจะค่อยๆเพิ่มเข้ามานอกเหนือจากหนังสือผู้ใหญ่แล้ว กนกบรรณสารนะคะก็อยู่ได้ด้วยการสนับสนุนของพี่น้องคริสตชนนะคะแล้วก็อยู่ได้ด้วย สมาชิกบ้านกนกด้วยเช่นกันนะคะต้องขอบคุณสมาชิกบ้านกนกทุกท่านมากที่ให้ความไว้วางใจนะคะว่าไม่ว่ากนกบรรณสารจะทำหนังสือเล่มไหนออกมาสมาชิกบ้านกนกจะเป็นคนกลุ่มแรกที่จะรับหนังสือเล่มนั้นไว้ เสมอนะคะแล้วในขณะเดียวกันเรามีโครงการด้วยค่ะเรามีโครงการที่จะมอบหนังสือ Lion Handbook ให้กับห้องสมุด ทั่วประเทศนะคะเป็นห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเราต้องการการสนับสนุนจากทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่าหนังสือ Lion Handbook สำหรับท่านที่มีแล้วก็จะทราบว่าเป็นหนังสือที่ดีและมีประโยชน์มากในทางกลับกันเนี่ยคนที่ไม่ใช่คริสเตียนก็สามารถอ่านได้เพราะว่าในมุมหนึ่งก็เป็นสารานุกรมถ้าหนังสือเล่มนี้อยู่ในห้องสมุดในมหาวิทยาลัยนะคะน้องๆที่เป็นคริสเตียนในมหาวิทยาลัยอาจจะใช้เล่มนี้เป็นสะพานในการที่จะ ทำให้เพื่อนๆหันมาสนใจความเชื่อคริสเตียนหันมาสนใจเรื่องราวของพระเจ้าได้ นอกจากนั้นในทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะกนกบรรณสารก็ยังคงมีหนังสือออกมาอีกหลายเล่มนะคะ ก็ฝากพี่น้องติดตามที่เพจนะคะ แล้วก็สามารถที่จะอุดหนุนได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางหน้าร้านที่ร้านเพื่อนอ่านที่ถนนสีลมนะคะ ในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน หรือว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่าแม้แต่เพจของกนกเองเราก็มีบริการด้วยค่ะ รวมทั้งเว็บไซต์ไลน์ใดๆมีครบทุกช่องทางนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ